Cayenne pepper จ้ะพี่น้องจ้าบักพริก cayenne pepper จ้ะ เออจ้ะ บ้า ตัวเดียวจ้ะ เออน่ะตัวน่ะ ผักชีลาวจ้ะพี่น้องจ้าเดียวจ้ะผักชีลาว เมียงแล้วจ้ะ อืม สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อย่าเห็นมาจ้ะ จ้าพี่น้องจ้า ready to serve มะละขี้นกจ้ะพี่น้องจ้าคุยกับก้อยส้มจ้ะ ก้อยส้มเห็นไหมจ้ะ ก้อยเนื้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก้อยเนื้อ Raw beef salad จ้า Ingredient จ้าพี่น้องจ้าก็จะมีอัน minced beef จ้าพี่น้องจ้าอันเนื้อสับนะจ้าพี่น้องจ้า raw beef จ้า แล้วก็นี่ก็เป็น herb จ้าพี่น้องจ้าก็จะมีอัน ไอ หอมแดงจ้ะ red onion จ้ะพี่น้องจ้า green onion and cilantro chop up จ้ะพี่น้องจ้า mince ค่ะ ไอผักสะระแหน่เนาะจ้าอันนี้ต้นหอมผักชีจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวขาดบ่ได้จ้าน้ำบักนาวจ้าพี่น้องจ้า lime จ้ะพี่น้องจ้า ทั้งนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วจ้ะ roasted rice อันนี้พริกป่นจ้ะ roasted chili จ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ fish sauce จ้าพี่น้องจ้าน้ำปลาจ้า ไอ้ข้าวคั่วกับพริกพริกป่นนะจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้แป้งนัวจ้ะพี่น้องจ้า เอ็ม เอส จี จ้ะพี่น้องจ้า ง่ายง่ายจ้ะพี่น้องจ้าใส่ลงไปเลยจ้าเนื้อที่สับไว้นะจ้ะ beef จ้ะพี่น้องจ้าใส่ลงไปเลย ก้อยบักนาวเลยจ้ะ lime juice จ้ะพี่น้องจ้า ก้อยส้มจ้า แป้งนัวจ้ะพี่น้องจ้า น้ำปลาจ้ะ fish sauce พริกจ้ะ roasted chili จ้ะอุ้ย ยางจังเลยจ้ะแบบหลายเลยจ้ะ ข้าวคั่วจ้ะพี่น้องจ้า roasted rice ค่ะ คั่วคั่ว หอมจ้าพี่น้องจ้าใส่ลงไปเลยจ้า อืมคนเข้ากันนะจ้ะพี่น้องจ้า ready to serve จ้า raw beef salad guys อุ้ยหอมมุยหุยจ้ะ smell so delicious จ้าพี่น้องจ้า ready to serve อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันแล้วค่ะกับนวลฉวีวิถีแนวกินอีสาน Hello everyone, welcome to E-San Way of Cooking มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาอีกแล้ว มากับหัวใจดวงบักใหญ่เลยจ้า อ่าหัวใจดวงโตๆจ้า big heart จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มื้อนี้มากินในก้อยส้มจ้าพี่น้องจ้าก้อยส้ม raw beef salad จ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่จ้าอุ้ยน่ะจ้ะ raw beef salad จ้า อันก้อยส้มจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มี wine cooler พร้อมจ้า with wine cooler จ้าพี่น้องจ้ากับ wine cooler เนาะจ้ามื้อนี้มื้อนี้วันหยุดจ้า Day off จ้าพี่น้องจ้า have some little bit wine cooler จ้า it's good จ้ะค่ะ for the weekend จ้าพี่น้องจ้าค่ะก็มีข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว sticky rice จ้าพี่น้องจ้า sticky rice ค่ะและผักก็จะมีบักเอบักแตงจ้ะพี่น้องจ้า English cucumber จ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็เดียวจ้ะอันมาจากไอ้ garden จ้ะ from the garden จ้ะพี่น้องหลายหลายจ้ะเดียว from my garden จ้ะผักชีลาวเนาะจ้ะอันนี้ก็ bean melon จ้ะ Indian bean melon จ้ะพี่น้องจ้ะบักมะระขี้นกจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็หอมแดงจ้ะ red onion จ้ะพี่น้องจ้ะ red onion หอมแดง หอมแดงใหญ่เนาะจ้ะก็มีอ่า garlic จ้ะพี่น้องจ้ะ whole garlic จ้ะอันนี้บักพริก cayenne pepper จ้าพี่น้องจ้า cayenne pepper มามาจ้าพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายค่ะมากินกันเลยจ้ากินกันแล้วบ่น้อมามาจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิกินต้องกึบจักหน่อยจ้ะกึบก่อนจ้ะกึบก่อนอืมอืมจ้ะมามาจ้ะได้หยังกินกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าเอ้ยมาจ้ะอืมเหนียวพร้อมจ้ะ sticky rice จ้ะพี่น้องจ้ะกินอยู่หลังบ้านคือเก่าจ้ะมื้อนี้อืมกรอบกรอบจ้ะพี่น้องจ้ะ English cucumber เอ้ย แบบนัวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เทียมจ้ะ กาลิกจ้ะ กระเทียมสด อืม บ่หอมส่ำกระเทียมหน่อยปานใดจ้ะ เบิ่งเม็ดดอกพริกจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ปากกระแดงเสือกระแดงจ้ะลาบกระแดงพร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม โอ้ย แล่นนี้ อืม แล่นดีหลาย อืม เบิ่ง แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย มันจะ ครึมๆจ้ะ เริ่มครึม มันชัดบ่จ้ะ อืม อืม เผ็ดอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยลืมถามข่าวจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นจั่งใดกันแน่เนาะจ้ะสบายดีกันบ่ อุ้ยหน้าแดงเลยจ้ะ กินไป กึบหนึ่งหน้าแดงเลยจ้ะพี่น้องจ๋าไว้พูดเลย มีลมจักหน่อยแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศหลังบ้านเนี่ยสิมีลมจักหน่อย อืม เยี่ยมจ้ะ เออ คำตาตี อืม เผ็ดจ้ะ ฮะ อืม กระเทียมของหูจักเผ็ด อืมออกห่อนท้อง จังหน่อยจังหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม เผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม สะระแหน่จ้ะ สะระแหน่จากสวนหลังบ้านจ้ะ ปลูกเองกินเองจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลอดภัย ไร้สารพิษ อืม กรอบเลยขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ ยินเสียงยำบ่ แบบกรอบเลย อืม วันหยุดก็บ่ไปไสหรอกจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่หลังบ้านจ้ะ บรรยากาศดี อืม อืม เห็นบ่จ้ะปลูกเองนะจ๊ะ ปลูกเองกินเองจ้ะ ยุงกัด Very good guy, very yummy. So yummy จ้ะ อืม Windy guy today. ลมจ้ะ เสียงน้ำจ้ะเสียงน้ำรดต้นไม้ อืมต้นนี้เผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้าย อู้ ลาบ เผ็ดจ้ะ อืม โอ้ยเผ็ดลมบอกหูจ้ะพี่น้องจ้าไปต่อบ่ไหวละ ค่ะพี่น้องจ้า จังใดอ่ำฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามนะคะช่อง YouTube ครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you everyone for watching. Hope you guys enjoy the video and I see you in my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อู้